ลาบใส่หมูพี่น้องเอ้ยแซ่บๆใส่หมูอ่อน เครื่องเคียงจะมี มะนาว หอมแขกซอย ลูกโดด หอมผักชีพี่น้องเครื่องเคียง ซอยอย่างดีเลยพี่น้องพอคำพริกป่นลงเลยพี่น้อง พริกป่นลงไปพอสมควร ผงนัวพี่น้องผงนัว ตลาดแซ่บหลายพี่น้อง ตามด้วยข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวคั่ว ตามด้วยน้ำปลาพี่น้อง น้อย แล้วก็บีบมะนาวพี่น้องบีบมะนาว บีบมะนาว สามเปียงเลยพี่น้องเอาเปรี้ยวๆตรงไหนตึงแซ่บ แล้วก็โคเล่สักหน่อยพี่น้องโคเล่ก่อน ลาบใส่อ่อนเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ได้ทีแล้วก็เอาเครื่องเคียงลงเลยพี่น้อง แซ่บเลยพี่น้องเลย น่าทานไหมจ๊ะ น่าทานไหมจ๊ะ แซ่บๆเลยพี่น้อง ถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนการ ตักเสิร์ฟ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ FC พี่น้องทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจพี่อ้วนนะครับเนาะ ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง ร่ำรวยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ได้ ลาบใส่หมูอ่อนเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆน้ำกัน มีอันพริกมีลูกโดดพี่น้องมีสะเดานำปะนี่สะเดา ผักกาดพี่น้อง ดอกกระเจี๊ยบพี่น้องดอกกระเจี๊ยบ มะระขี้นกพี่น้อง มาแซ่บๆน้ำกัน พี่น้อง โอ้ คำแดงแห่งมันพี่น้อง โอ้ แซ่บๆ เออพี่น้อง แซ่บ ใส่ผักกระเดาเลยพี่น้อง ผมอำลำพี่น้องเขย่า พี่น้อง นิ่มๆ นุ่มๆเลยพี่น้องเอ้ย เป็นเหนียว ต้มเปื่อย แต่ก็ข้าวเหนียวใหม่พี่น้องเอ้ย แซ่บคักแซ่บขนาด มา ลองเอา มันลากแก่พี่น้อง ไม่ลากแก่ มันลากแก่ไปนิดนึงพี่น้องเอ้ย นุ่มๆ โอ้แซ่บขนาดพี่น้องเลย โอ้ปวดโยก จับแซ่บ ใจออกพี่น้องเลย ใจออก บ่ายสองพี่น้องบ่ายสองแดดออกกำลังออกพี่น้อง อืมหวดพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องเลย แซ่บหลาย อืม แกะ แกะเม็ดๆหน่อยพี่น้อง ซื้อเข้ามานึกว่าจะบ่แกะ อืม จะได้หรอพี่น้องเอ้อ หนึ่งวัน อืม พี่น้องเลย รสจัดลูกโดด อือ โดนจริงก็แซ่บพี่น้องเลย ใส่หมูอ่อนมาลาบ อืม ไม่เหนียวเด้อพี่น้องเด้อไม่เหนียวแซ่บ อืมยังวัน แซ่บครับพี่น้องเลย เดือดไล่พี่น้องเลย โดดพี่น้อง จับผัก กินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ลาละครับอย่าเก็บอย่าจนนะครับเราลำเลือกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงสวัสดีครับ